สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาย่างเล่นนำอ่ะ สวนกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ สิมาเบิ่งว่าอ่ะ กล้วยอ้อยไปถึงใดแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่ะ หลังจากที่ฝนตกมากก็บ่ค่อยได้เข้าไปเฮ็ดงานทางอื่นเนาะจ้ะเนาะ อ่ะก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามา อ่าติดตามเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็น อ่าประเทศไทยของเมชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะอาจารย์มาเบิ่งกันจ้ะ สามสหายก็ตามมาที่ดีเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ปลาเขือนี่ก็ นี่ก็หญ้าก็เริ่มหกแล้วเนาะจ้ะ ลูกค้าก็เริ่มขึ้น ก็จะได้ซื้อปุ๋ยมาใส่เนาะจ้ะฝนตกแล้ว นี่กล้วยนี่ก็เอาปีนไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตัดปีไปแล้ว มันยังคะตัวสัก <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้กำลังขึ้น กำลังขึ้นใหม่ หลายเครืออยู่จ้ะ ผลผลิตเนาะจ้ะเนาะ น้ำพักน้ำแรงนะความภูมิใจเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอันนี้ก็เป็นผักอ่ะ กะเพราเนาะใบกะเพราเนาะจ้ะที่มันขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ มันขึ้นใหม่ จ้ะ สิมีหลายเครืออยู่เนาะจ้ะเนาะ อีกเครือหนึ่ง เครือหนึ่ง อ่ะตัวนี้กะอีกเครือหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ที่หาหกเจ็ดเครือพุ่นเครือหนึ่งอยู่พุ่น เครือหนึ่งกำลังสิ สิได้ เอาไปขายเนาะจ้ะให้แม่ค้าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิ อ่ะ รับซื้อเนาะจ้ะ ก็ขายบ่แพงเนาะจ้ะ วีละยี่สิบบาทกันเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเจ้าไปขาย ต่ออีกเนาะจ้ะกินกำไรอีกเนาะจ้ะเนาะ อ้อยก็หลายโกเนาะจ้ะเนาะนี่ก็สิ เอาน้ำไว้สเปรย์ตอนฝนบ่ตกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ พี่ชิตากระถางเนาะเนาะจ้ะที่ได้ปลูกเอ่อข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ เรียกว่าสิอ่ะ ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ว่าสิปลูกข้าวโพด ทางต้นมะเขือออกแล้วอันนี้ก็ต้นมะนาวต้นเตี้ยเนาะค่ะเนาะ พี่ชิตาเฮ็ดผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ ทั้งถางทั้งปลูก ปลูกเองเฮ็ดเองเบิดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดผู้เดียว ไม่ชิตาอยู่ผู้เดียวเนาะก็เลยเฮ็ดผู้เดียว <laughs> อันนี้กำลังแก่เนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้แก่ปานใดกำลังสิอ่ะเริ่ม เริ่มแล้วค่ะเนาะ นี่แม่ชิตาสิเอาปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะ นี่ก็สิเอาปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะนี่ก็สิงำเนี่ย ก็สิเริ่ม อ่า เหลืองเนาะค่ะเนาะเพราะว่า หลายเดือนหลายปีแล้วเนาะเขาก็เกิด หุ่นที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะ <coughs> ไปใส่เนาะสมุนไปที่ไหน <laughs> เห็นเนาะค่ะ นี่อาจจะหน่อยยักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อาจจะไม่ได้ ใส่ปุ๋ยบันไดเนาะค่ะเนาะ นี่หญ้ากับพวกแถวนี้ก็บ่ทันได้มาได้หญ้าเนาะค่ะเนาะ สิก็บ่ทันได้มาได้หญ้า หุ่นกอไผ่ที่ย้ายมาหาเนาะค่ะเนาะ นี่ละผลผลิตเนาะค่ะเนาะเฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะภูมิใจเนาะค่ะ อ้อย อ้อยก็มาปลูกเองเอ้าไปใส่มาลูก อ้อยก็มาปลูกเองเนาะค่ะนี่กำลังลำใหญ่เลย เป็นตะหวานอยู่เด้พี่น้องแต่ต้องกินนาแรงเนาะ อ้อยนาแรงจังสีหวานเนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาอ่ะ รีบใบเขาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวบางๆมันแม่รีบใบเขาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อายุดีไม่แห้ง ปราศจากโรคร้ายโควิดเนาะจ้ะเนาะ ร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า